ไขกระดูกเสื่อมไม่เหมือนกับกระดูกเสื่อมนะฮะไขกระดูกก็คือ ไส้ในของกระดูกเราอะฮะเอาพูดง่ายๆที่เป็นโรงงานในการผลิตเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวหรือเกล็ดเลือด สิ่งหนึ่งที่ผมอยากปรึกษาหมอน็อตคือโรค MDS ที่หมอน็อตเพิ่งเกริ่นไปคือไขกระดูกเหมือนกับโรงงาน
ใช่
ตามอายุมันค่อยๆโรงงานมันค่อยๆปิดมันไม่ค่อยสร้างแล้วเป็นอะไรที่ผู้สูงอายุจะต้องเฝ้าระวังไหม
เป็นภาวะที่พบบ่อยเมื่ออายุยิ่งมากขึ้นความเสี่ยงในการที่จะเกิดภาวะไขกระดูกเสื่อมก็จะมากขึ้น ในช่วงระยะแรกจะไม่มีอาการแสดงชัดเจนถ้าไม่ได้เจาะเลือดตรวจฉะนั้นการที่มีการตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีเนี่ยมันก็จะเป็นการเฝ้าระวังในเรื่องตรงนี้ได้
อืม อืมอืมอืม
นะ มันจะมีการเทียบเลยว่าเม็ดเลือดขาวน้อยลงไหมสัดส่วนเม็ดเลือดขาวเปลี่ยนแปลงไปไหม
อืม
หรือโลหิตจางด้วยเกล็ดเลือดต่ำด้วย
อืม อืมอืมอืม
ถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่หรือมี2ใน3อันนี้เราก็ต้องสงสัยภาวะดังกล่าว
อืม ครับ
นะถ้าเราไปหาสาเหตุ อย่างอื่นแล้วหาไม่พบ
อืม
การเจาะไขกระดูกเพื่อวินิจฉัยตรงนี้ก็มีความจำเป็น
นอกจากการคัดกรองประจำปีแล้ว มีสัญญาณเตือนอะไรไหมอันที่หนึ่งอันที่สองคือเวลาไขกระดูกเริ่มเสื่อมมันจะเลือกไหมว่าจะเอาเม็ดเลือดแดงก่อนเม็ดเลือดขาวก่อนหรือจะเอาเกล็ดเลือดก่อน
ไม่มีสัญญาณเตือน จึงเป็นที่มาของการวินิจฉัยที่ยาก
อืม
ส่วนใหญ่จะมาตอนที่ มีภาวะแทรกซ้อนจากสิ่งที่มันลด
อืม
เช่น ความเข้มข้นเม็ดเลือดแดงลดจนเกิดภาวะโลหิตจางถ้าเป็นช่วงแรกเนี่ย ถ้า ผู้ป่วยรายนั้นสามารถทนต่อภาวะโลหิตจางได้ทนต่อภาวะขาดออกซิเจนในช่วงเริ่มแรกได้ก็จะไม่มีอาการแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ทนไม่ได้ก็จะแสดงอาการของ
อืม
โลหิตจางหน้ามืดวิงเวียนอ่อนเพลีย
อืม ครับ
กระสับกระส่ายเหนื่อยล้า
ครับ
หรือถ้าเป็นเม็ดเลือดขาวถ้าต่ำมากก็จะมาด้วยอาการของการติดเชื้อ
อืม
บางตำแหน่งในร่างกาย
อืม
หรือการเจ็บป่วยอยู่บ่อยครั้งหรือถ้าเป็นเกล็ดเลือดก็มาด้วยเลือดออกง่าย
อืม
อยู่บ่อยครั้งมีแผลแล้วเลือดหยุดยาก ต้องใช้เวลานานในการหยุด
อืม
นะก็จะมีความสงสัยตรงนี้มากขึ้นซึ่งไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งสุดท้ายก็ต้องจบด้วยการเจาะเลือด
อืม
เบื้องต้นในพื้นฐานดูว่าจำนวนเม็ดเลือดแดงเป็นยังไงจำนวนเม็ดเลือดขาวเป็นอย่างไรหรือจำนวนเกล็ดเลือดเป็นเท่าไหร่
ครับ
นะ
อืมครับ อย่างที่หมอศิรวิทย์หมอน็อตย้ำอีกทีนะฮะ โรคไขกระดูกเสื่อม เราไม่สามารถ รู้ได้ถ้าเราไม่หมั่นตรวจสุขภาพประจำปีงั้นก็ย้ำนะครับสำหรับยังมีผู้สูงอายุหลายๆท่านหรือผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ยังไม่มีค่านิยม check up ประจำปี ผมว่าไม่เสียหายนะครับเพียงแค่การคัดกรองโรคเลือดนะตรวจ CBC อันที่สองคือมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือดเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงหรือเกล็ดเลือดบางทีอะไรมาก่อนก็ได้แต่3อย่างที่หมอน็อตสรุปให้แล้วว่าอยากให้ประชาชนเข้าใจว่า เม็ดเลือดแดงหน้าที่หรืออาการที่จะมาคือมาด้วยเรื่องอ่อนเพลียนะหรืออาการของโลหิตจางซีด เม็ดเลือดขาวคือมาด้วยเรื่องอาการติดเชื้อง่ายนะครับเกล็ดเลือดมาด้วยเรื่องเลือดออกตามไรฟันตามผิวหนังนะครับก็คือ3อาการนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนได้ อันใดอันหนึ่งหรือมากกว่า1อันก็ได้โรค MDS หรือไขกระดูกเสื่อมเนี่ย ถ้าผู้สูงอายุเจอเนี่ยปัจจุบัน รักษาได้ไหมหรือว่าปลูกถ่ายไขกระดูกได้ไหมหรือว่าส่วนใหญ่ยังไม่มียาปัจจุบัน
มียาจำเพาะเจาะจง ถ้าเป็นบางประเภท การรักษาขึ้นอยู่กับ ความรุนแรงของตัวโรค MDS ถ้าเป็นระดับเริ่มแรกไม่มีอาการชัดเจน การวางแผนการรักษาคือการตรวจติดตาม
อืม
นะครับการปลูกถ่ายไขกระดูก มักไม่ค่อยได้ทำถ้าสูงอายุมาก
ครับ
เพราะว่าการปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ยมันก็คือการที่เราต้องให้ยาเคมีบำบัดขนาดสูงไปล้างเซลล์ในไขกระดูก
อืม
ซึ่งถ้าให้ยาขนาดสูงแล้วผู้ป่วย ทนรับความเข้มข้นจากยาเคมีบำบัดไม่ได้
อืม
ก็อาจจะ ถึงขั้นเสียชีวิตได้หรือมีการติดเชื้อได้หลังจากปลูกถ่ายไขกระดูกฉะนั้นเราต้องมีการประเมิน
อืม ซึ่ง อืม
ก่อนที่จะ ทำการปลูกถ่ายไขกระดูกฉะนั้นการปลูกถ่ายไขกระดูกจะเลือกผู้ป่วยที่ เป็นรุนแรงอายุ ยังน้อยแล้วก็โรคประจำตัวไม่เยอะ
อืม
ไม่มีปัญหาด้านหัวใจหรือปอด นะ ซึ่งด้วยการที่ต้องบอกว่าอายุน้อยเนี่ยมันค่อนข้างหายากเพราะว่า MDS เป็นภาวะที่พบได้ในคนสูงอายุ
อืม
ฉะนั้นโดยปัจจุบันเนี่ยการปลูกถ่ายไขกระดูกก็เป็นวิธีที่ดีแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับคน
สำหรับทุกๆคน
ถูกต้อง
เมื่อวินิจฉัยว่าเป็น MDS แล้ว ปลูกถ่ายไขกระดูกไม่ได้ไม่เข้าเกณฑ์ว่างั้นเถอะ ยาที่ใช้ ก็เหมือนจะเอาไม่อยู่ ส่วนใหญ่เขาอยู่ได้นานไหม
ประมาณ5ปี
อยู่5 ปี
5 ปี
ส่วน
ก่อนที่มันจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง กลายเป็นมะเร็ง ไขกระดูก
อืม
มะเร็งเม็ดเลือดขาวลิวคีเมีย
อืม so MDS นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการกลายพันธุ์ให้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอืมครับผม ซึ่งถ้าถึงจุดนั้นส่วนใหญ่ รักษาต่อได้ไหมหรือว่าแทบจะไม่ได้แล้ว
ก็ส่วนใหญ่เราจะได้แค่เพียงประคับประคองอาการ
อืมอืม ก็คือ5ปีใช่ไหมฮะประมาณนะโดยเฉลี่ย
ประมาณ5 ปีในช่วง 5
เร็วกว่าหรือสายกว่าแล้วแต่คน
แล้วแต่ครับ
ครับ คำถามสุดท้ายก่อนปิด session นี้ ถ้าผู้สูงอายุอยากป้องกันไม่ให้ไขกระดูกเสื่อม มีแนวทางไหมมันป้องกันได้ไหมหรือมันเป็นโรคคล้ายๆผมขาวหรือคล้ายๆกระดูกเสื่อมมันป้องกันไม่ได้มันเป็นโรคตามอายุ
ต้องบอกว่าป้องกันไม่ได้เป็นโรคตามอายุเราป้องกันมันไม่ได้แต่เราหลีกเลี่ยงมันได้หรือลดความเสี่ยงได้ด้วยการที่เราเจาะเลือดอยู่บ่อย
อืม ครับ อืม
นะ มาตรวจสุขภาพประจำปี อยู่ตลอดอันนี้จะช่วยได้
อืม
อย่างเช่นถ้าเราไม่ได้เจ็บป่วยเลยไม่เข้าโรงพยาบาลเลยอย่างน้อยก็ควรตรวจสุขภาพประจำปี ปีละ1ครั้ง
ครับ
ในกรณีที่เจ็บป่วยอยู่บ่อยครั้งการไปหาหมอที่โรงพยาบาลเดิมมีการเจาะตรวจเลือดอยู่บ่อยครั้งเรามีความช่างสังเกตในผลเลือดของเรามากขึ้น มันก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจนทำให้เรา เจอคุณหมอเฉพาะทางได้ไวขึ้นอันนี้ก็จะช่วยเรา ได้เร็วขึ้น
ครับ เห็นด้วยกับหมอน็อตอย่างยิ่งเลยนะครับ การคัดกรองหรือตรวจร่างกายประจำปีในผู้สูงอายุหรือ ผู้ใหญ่เนี่ยก็มีความสำคัญนะครับเพียงแค่เราตรวจเนี่ยแล้วเราเจออะไรตั้งแต่เนิ่นๆก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนให้เรา ทำอะไรสักอย่างหรือ take action สักอย่าง วันนี้ผมเองก็เพิ่งมีคนไข้นะ มาด้วยเรื่องไอ ลูกชายพามาบอกไอมา5วัน แต่ตรวจร่างกายไม่เหมือน5วันเลยเอ็กซเรย์นี่ฝ้าเต็มไปหมดเลย ก็ซักแล้วซักอีกนะพอตามลูกอีกคนหนึ่งมาที่อยู่บ้านกับพ่อเนี่ยสรุปไอมา5ปีละ อ่ะนะ5ปีนี้ไม่เคยตรวจเลยเหรอไม่เคย5ปีไอเล็กไอน้อยมาตลอดไม่เคยตรวจเลยเป็นเจ้าของโรงงานนะ วันนี้ งานเข้าละนอกจากเม็ดเลือดแดงแล้วเม็ดเลือดขาวก็ยังเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะฮะที่เรา เจออยู่เรื่อยๆคือเม็ดเลือดขาวต่ำ
นี่ก็เป็นปัญหาที่เริ่มพบบ่อยมากขึ้นในช่วงหลังตั้งแต่มีเรื่องของโควิดก็จะเจอได้ง่ายขึ้น นะครับ
โควิดนะฮะยังไงนะ
ใช่ ก็โดยปกติแล้วเวลาเราติดเชื้อโควิดเนี่ย ร่างกายจะต้องมีภูมิคุ้มกันที่จะไปสู้กับมันเยอะซึ่ง หน้าที่ของภูมิคุ้มกันในที่นี้ส่วนใหญ่ในร่างกายเราก็คือเม็ดเลือดขาวถ้ามีการใช้เยอะมันก็จะพร่องไปเยอะ เรื่องของ สารอาหารในร่างกายก็ต้องถูกป้อนเอาไปใช้ในตรงนี้ให้มากนะเราจะเห็นว่าในบางคนที่ติดเชื้อโควิดแบบ ช่วงแรกๆ ถ้ารักษาหายน้ำหนักเขาลดลงไปเยอะ
อืม
มีผมร่วงมีอะไรพวกนี้ก็เพราะว่าโดนดึงพลังงานสารอาหารตรงนี้ไปสู้กับ
ครับ
โควิดผ่านทางระบบภูมิคุ้มกัน
อืม อืม
เม็ดเลือดขาวต่ำก็เกิดจากการติดเชื้อที่รุนแรงตรงนี้ได้ นะครับ ก็สาเหตุอื่นของเม็ดเลือดขาวต่ำที่เราต้องมองหาคือติดเชื้อไวรัสบางประเภท ไม่ว่าจะเป็น HIV ไวรัสตับอักเสบ C นะครับ หรือEBV ก็ได้หรือติดเชื้อรุนแรงอย่าง การติดเชื้อโควิดที่เกิดขึ้นง่าย หรือภูมิคุ้มกันบกพร่องเป็น SLE เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์เป็นมะเร็งบางชนิดที่อาจจะเข้าไปรบกวนการทำงานของไขกระดูกทำให้สร้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวหรือว่าเกล็ดเลือดได้น้อยลง คนไข้ที่เป็นมะเร็งต้องฉายแสงอยู่บ่อยครั้ง ก็อาจจะทำให้ไขกระดูกโดนกดการทำงาน
อืม
ทำให้เม็ดเลือดขาวน้อยลง
อืม
หรือภาวะขาดสารอาหารไม่ใช่เป็นเฉพาะเรื่องของโลหิตจางเม็ดเลือดแดงเท่านั้นเม็ดเลือดขาวก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน